สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ต่อต้านกาสิโนผลประโยชน์ทับซ้อน อาการร้อนรนของพรรคเพื่อไทย ที่จะผลักดันกฎหมาย Entertainment Complex ให้ออกมามีผลบังคับใช้อย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ และต้องย้ำว่า ทุกๆฝ่ายพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รวดเร็วเป็นพิเศษ โดยที่ยังไม่ได้ทำการศึกษาอย่างรอบด้าน ท่ามกลางเสียงคัดค้านต่อต้านของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ ร้อนรนถึงขนาดจะนำร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศ ขึ้นมาพิจารณา โดยนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานสภา ได้บรรจุวาระเข้าสู่ที่ประชุมพิจารณาของสภา ในวันที่ สาม เมษายน จากเดิมที่วางแผนสับขาหลอกจะให้พิจารณาในวันที่ เก้า เมษายนสัปดาห์หน้า เพื่อให้ผ่านวาระแรกก่อนปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบ เมษายน หลังจากนั้น เมื่อเปิดประชุมสมัยสามัญครั้งใหม่ในวันที่ สาม กรกฎาคมอีก สาม เดือนข้างหน้า ก็จะนำร่างที่มีการแปลยติในชั้นคณะกรรมาธิการวิสามัญกลับเข้ามาอีกครั้งและจะให้ผ่านวาระสองและวาระสามแบบม้วนเดียวจบภายในวันเดียว อาการร้อนรนของพรรคเพื่อไทยที่จะเร่งรัดเข็นกฎหมาย Entertainment Complex ให้ผ่านสภาออกมามีผลบังคับใช้ให้ได้เร็วที่สุด จึงถือว่าเป็นเรื่องไม่ปกติย่อมต้องมีแผนซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างแน่นอน เพราะคนในประเทศนี้ต่างก็รู้ว่า อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเจ้าของคอกเพื่อไทย ไม่เคยคิดอะไรแบบชั้นเดียวต้องมีได้มีเสียเหมือนเจ้ามือพนัน และมีได้กับได้เท่านั้นเช่นเช่นนักธุรกิจประเภทที่แม้มีสตางค์แดงเดียวก็ไม่ยอมเสียให้ใคร และทุกฝ่ายทุกคนที่คัดค้านเรื่องคาสิโนที่อำพรางแฝงรูปในร่างกฎหมาย Entertainment Complex และพนันออนไลน์ ที่จะนำขึ้นมาบนดินให้ถูกต้องกฎหมายด้วยเช่นกัน ต่างก็ยังเห็นเหมือนกันและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พรรคเพื่อไทยโดยรัฐบาลมาดามแพรที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณผู้เป็นบิดาประทับทรงและชักใยอยู่นั้น กำลังท้าทายประชาชนคนไทย ท้าทายเพราะไม่เห็นหัวประชาชน เนื่องจากเวลานี้ทักษิณกำลังย่ามใจ ว่าจะทำอะไรก็ได้ แม้แต่บุตรสาวอย่างแพทองธารที่ขาดความรู้ความสามารถอ่อนด้อยสติปัญญา ขาดประสบการณ์ ขาดความรอบรู้ และแม้แต่กาลเทศะก็ไม่รู้จัก ก็ยังสามารถวางตัวเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ได้ สำคัญที่สุด เหตุจากแผ่นดินไหวที่อยู่ในสภาพทุลักทุเลเกี่ยวกับการค้นหาผู้สูญหายจากอาคารก่อสร้างสตงแห่งใหม่ ย่านจตุจักร ที่ติดติดขัดขัดจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ที่เข้ามาร่วมงานกู้ภัยในครั้งนี้นั้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เพราะประเทศนี้มีนายกรัฐมนตรีที่ขาดภาวะผู้นำ จึงไม่อาจรวมศูนย์การตัดสินใจและสั่งการอะไรได้ แต่อย่างไรก็ตาม พอจะสรุปอาการร้อนรนของพรรคเพื่อไทยที่จะเร่งรัดเข็นกฎหมาย Entertainment Complex ออกมาให้ได้ ก็มีอยู่เพียงแค่ประการเดียวเท่านั้น คือต้องการยุบสภาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เหตุผลก็เพราะทักษิณย่อมต้องประเมินอย่างรอบด้านแล้วว่า ขืนดันทุรังให้มาดามแพที่เปรียบเสมือนมะม่วงบ่มแก๊สนำรัฐนาวาต่อไป ไม่เพียงแต่บุตรสาวที่เป็นกล่องดวงใจจะฉิบหายขายตนเท่านั้น ตระกูลชินวัตรเองก็จะตกที่นั่งลำบาก เพราะความเป็นลูกคุณหนูพ่อรวยของแพทองโพย นับวันมีแต่จะเรียกแขกให้ผู้คนเกิดความรู้สึกดูถูกเหยียดหยาม ขยายวงเพิ่มยิ่งขึ้นเรื่อยๆ สองปีที่พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลนั้น เรื่องใหญ่ๆที่เป็นเป้าหมายสำคัญของทักษิณล้วนสมประโยชน์ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่ง การพ้นโทษโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่ต้องระเหตุหนีออกจากประเทศไปเป็นสัมภเวสีอยู่ในต่างประเทศนานกว่า สิบห้า ปี สอง มาดามแพทองโพยผู้ไร้คุณสมบัติทุกประการ ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ ซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของคนในตระกูลชินวัตรจากรุ่นสู่รุ่นไปจนชั่วลูกชั่วหลาน สาม เงินตกเขียว หนึ่งหมื่น บาทตามโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ก็ถือว่าได้บรรลุเป้าหมายตั้งแต่เฟสแรกในการแจกให้แก่กลุ่มผู้เปราะบางจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน ซึ่งถือได้ว่าเป็นฐานคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป มีการยุบสภาได้อย่างดี และ สี่ สำคัญมากคือเรื่องคาสิโนหรือ Entertainment Complex ซึ่งถ้าพูดตามภาษานักการเมืองเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว คือบรรหารศิลปอาชาว่า แปด ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่พรรคเพื่อไทยพยายามจะผลิตซ้ำในคำโฆษณาชวนเชื่อว่าไม่มีอะไร ทำให้เศรษฐกิจถดถอยประเทศย่ำแย่และล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้านนั้น พรรคเพื่อไทยต้องตกอยู่ในสภาพอดอยากปากแห้ง และเจ้าของคอกต้องควักเงินออกมาเลี้ยงดูลูกพรรคอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากกฎหมายการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ที่ซุกคาสิโนซ่อนไว้มีผลบังคับใช้ นั่นคือเงินก้อนมหึมาสำหรับเป็นทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจอย่างถาวรและยั่งยืนต่อไปในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นหากทุกอย่างเป็นไปตามที่กล่าวมา รัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยการกดปุ่มของทักษิณก็สามารถยุบสภาได้ทันที และคุณหนูอุ๊งอิ๊งก็จะได้ลงจากอำนาจอย่างไม่บาดเจ็บสาหัส และมีเกียรติยศเกียรติภูมิเป็นอาภรณ์ประดับชีวิต ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ อย่างไรก็ตาม บนทางสองแพร่งอันเกี่ยวกับคาสิโน ระหว่างการคัดค้านต่อต้านของประชาชน กับรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นหัวขบวนนั้น พรรคเพื่อไทยจะยอมถอยหรือไม่ ในการประชุมสภาวันที่ สาม เมษายนวันนี้ ถ้าหากยอมถอยจะถอยอย่างไร ถึงกระนั้นก็ตาม ถ้าใครไม่เอาคาสิโนก็ควรจะต้องออกไปแสดงพลัง เพื่อให้นักการเมืองและพรรคการเมืองที่ชอบอ้างประชาชนรู้สำนึกว่า เสียงของประชาชนคืออำนาจที่แท้จริงของประเทศนี้ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ